สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เอกชัย 35ทับ2นะครับ เคสนี้นะก็คุณป้านะครับ ขอให้พี่ชายนะครับ ซึ่งมีอาการติดเตียงนะครับ ต้องการที่จะใช้วีลแชร์นะครับ และแพมเพิร์สนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้การใช้ชีวิตให้สะดวกขึ้นนะครับ และลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อยากถามความรู้สึกของคุณป้านะครับ รู้สึกไงครับที่วันนี้ชมรมเรามามอบให้ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ ครับ อ่ะรู้สึกไงครับ
ผมก็ดีใจครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ที่ได้มามอบวีลแชร์กับแพมเพิร์สให้พี่ชายของคุณป้าครับ ขอให้พี่ชายหายไวๆครับ
อ่าพี่บอยครับ
ครับ ผมก็ดีใจครับที่ได้มาช่วยเหลือพวกแบบอย่างนี้นะครับ ก็ดีใจครับ
ครับพี่น้องครับ
ครับผมตัวแทนชมรมสองล้อใจบุญนะครับ ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมเคสนี้นะครับ ขอให้พี่ชายป้าหายไวๆนะครับ
อ่าพี่อ๊อฟนะครับปิดเลยครับ
ครับผมพวกผมก็ตัวแทนชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ วันนี้ก็มีความดีใจแล้วก็รู้สึกดี แล้วก็มีความยินดีที่ได้ช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้คุณพี่ชายของคุณป้ามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมท้ายนี้นะครับ ลูกเพจท่านใด หรือ FC ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญกับพวกเรานะครับ อยากจะช่วยบริจาคเตียงรถวิวแชร์บกละสามขา หรือจะเป็นปัจจัยสมทบทุนให้กับทางชมรมนะครับ ทางเราพร้อมบริจาคทุกช่องทางนะครับ พร้อมรับบริจาคเลยนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ